Let the Kitsune guide you!
กราบสวัสดีเพื่อนชาวทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผม SheBoy Gamer นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมด Competitive Rank เช่นเคยนะครับ โอเค ส่วน map นี้ก็ map เนปาล เนปาลชายนะครับเพื่อนๆ <laughs> เนปาล เนปาล โอเค เป็น map ยึด point ผมชอบเล่นนะแบบนี้มันมันเล่นง่ายดี ไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลอ่ะก็แค่ยืนยึด point กันสองฝั่ง โอเค Kiriko ตัวเดิมนะ ครับ
I'll find my own path.
ตัว main ตัว main อ่ะ ซิกมา โอเค ผมว่าซิกมาโอเคนะ แบบนี้ มันกันทางตรงด้านหน้าดี
We're playing by my rules.
เฮ้ย โยนเข้า เฮ้ย โปรวะเนี่ยทำไมโยนเข้ารัวๆเลยวะ <laughs> เฮ้ย ผมโยนไม่เคยเข้าเลยนะเพื่อน ไป เราไปเอาแรงกันเถอะเพื่อน
Send a message.
ๆนี่เลปเปอร์ พี่ใหญ่เรานำก่อนละ ผมจะ support ไกลๆนะเพื่อน ห่างๆอย่างห่วงๆ heal ไปครับ heal ไปก่อนเลย play safe เพื่อนๆ โอเค มันจะมันจะล่อเพื่อนเราละเกนจิ นี่ ตีมัน โอ้ช่วยเพื่อนก่อน เราเป็นตัว heal นะเพื่อน ถึงแม้ว่าจะมี damage แต่ก็ต้อง heal ก่อน นี่จังหวะนี้ค่อยยิง สวยงามครับ โอเค มอยล่า มอยล่ามาว่ะ <laughs> มอยล่าบอกหวงหวงจุด checkpoint นี่ โอ้โห ติดโล่เพื่อนๆ นี่ มอยล่าเราพี่เต่ามายาจัดการให้แล้ว โห คนไทยเหมือนกันเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอ้ย ถอยก่อนไหมเพื่อน เกนจิเข้า อ้าว เพื่อนเราสู้อ่ะ อ้าว ไปเลย แม่ใจมันถึงจริง แม่สาวโหดคนนี้ โอ้ริปเปอร์วิ่งหนีละ เฮ้ย ตำแหน่งนี้โอเคอยู่นะ <laughs> แต่ถอยดีกว่า heal มัน heal ไปถึงช้า โอ้เลปเปอร์เราตายแล้วว่ะ เอ้ย heal ก่อน อย่าตายเพื่อน อย่าให้มันยึดจุดยุทธศาสตร์เราไป ร่วมด้วยช่วยกัน heal เกนจิหลัง โอ้ เกนจิมันเลย อืม จังหวะนี้ต้องเอาแล้ว ล่อมันเพื่อน ล่อมัน ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบโอ้ ชึบ ชึบ โอ้มังกรมาเพื่อน มีใครโดนไหมโอเครอด เมื่อกี้ผมเอานิ้วตั้งไว้ที่ปุ่ม E รอเลยนะ <laughs> ช่วยเพื่อนได้สัก ศูนย์จุดห้า วิก็ยังดี โอเค สวยงาม อืม เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อน โอ้เลปเปอร์ไปล้วงไก่เวอร์ มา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  วิ่งมาลูกพ่อ โอ้ มันเอาฟาร่ามาว่ะ โอ้ มันเอาฟาร่ามาแก้ โอ้ย โอ้ย หนี หนีก่อน โอ้ แตกแน่นอนเพื่อน <laughs> มัน ulti ครบเลย นี่ไง ดูมัน ulti ตัวใหม่ ulti ยึด ยึดแบบนี้แบบโหดมากเลยนะเพื่อนเนาะ เออ เพื่อนๆคิดเหมือนผมปะ ยังไงก็ต้องออกวงอะ โอเค แต่แท้งทีมเราไม่น่าเกลียดนะ ซิกมาก็โอเคอยู่ โอ้ ฟาร่ามัน มันจัดหนักว่ะ โอ้ ถอยก่อน ถอยก่อน ฮิว ถอยด้วย ฮิวด้วย ฮิว โอเค ฮิว ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน โอ้ ผมแตก โอ้ เกนจิเห็นผมนี่มันจะล่อเลยเนี่ยนะ อือหือ คลิกขวารัวๆเลย โอ้ มันเริ่มตีตื้นมาแล้วอะเราขาดแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง อืม เอาไงดี โอ้ย มอยล่าถอยก่อน ใจเย็นมอยล่า เกนจิมา อืม อืม เดี๋ยวรอแท้งก่อนนะ โอเค แท้งมาละ อันติผมอีก อีกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ต้องบอกเพื่อนนะ เพื่อนได้วางแผนถูก โห ดูมันดิ ฟาร่ามันนี่ ดุดันไม่เกรงใจใคร ไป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  โอ้โห แผงหลังเราแตกหมดเลย โอ้ ตายละ อืม ไม่น่ารอด <laughs> เออ ดี พี เอส เราโดนมันล่อหมดเลยอ่ะ อืม โอ้นี่ก็ เออ มันเอาฟาร่ามาตัวเดียวนี้มันแก้ได้หมดเลยนะ อืม นี่ โอ้ย ถอยก่อน โอเค รอพี่แท้งก่อนเพื่อน ผม ผมจะไม่ค่อยเข้านะ ต้องรอแท้งก่อน ไม่มีแท้งผมเข้าไปมันก็ทีมก็แพ้อะ ฮิวไป ฮิวไปก่อน โอ้ โหมอยล่าแตก เกนจิ เกนจิอยู่บนเพื่อน อืม โหทีมมันดุนะโอ้นี่เดี๋ยวดิ <laughs> นี่ไงยูจินมาแล้วยูจินมาโห โหตานี่มันดุดันว่ะ พี่เต่ามายายังไง พี่เต่ามายา โอ้โหแพ้ อ่าแซบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่แพ้นี่ความรู้สึกเป็นงั้นเพื่อนคอมเมนต์ได้ <laughs> เออส่วนผมนี่ปวดร้าวเวอร์
เนี่ยแอดเปลี่ยนตัวได้ไหม
แอดเปลี่ยนตัวเหรอ Sorry I'm not a ดี พี เอส main
Much lies in store.
อื
Let us see to it.
ม
คือยิงฟ้าล่าไม่โดนเลยอ่ะขนาดเป็นตัวแก้มาแท้
<laughs> เออนะ เออเออเออเข้าใจเข้าใจพูด แต่มันเออนะ ถ้าไม่ใช่เมนมันก็ยิงยากนะเพื่อนเพราะว่าฟาร่ายิงใส่เราโอ้โหเราก็กระเด็นไปกระเด็นมาแต่ที่จริงมันเป็นตัวแก้เลยนะ แอดกับฟาร่าเนี่ย อืมแต่ไม่เป็นไรมา เต็มที่เพื่อนๆ นี่ผมบอกว่าจังแก๊สเล่นง่ายนะลองเล่นดู เออ โอเคฮิวไปก่อน โอริสาปาไป เดี๋ยวค่อยๆเข้านะอีกหกวิยึด point ได้ โอเคช่วยก่อน โอ้ยโอ้ยทันไหมเนี่ย โอ้ยังยังได้อยู่ ไพ่ ย้อยดิฟไปหาเมื่อกี้ <laughs> โอ้ดูฟาร่ามันดิ โคตรเอาอะ เดี๋ยวไปยอมมันเพื่อน ผมฮิวให้อยู่ ปึ๊บฮิว ปึ๊บปึ๊บฮิวโอเคถอยก่อน โอ้ยจังแก๊สกูแตก อืม โอ้โหมันชุบอีกอะ โอ้ไม่ชุบก็ ไม่ค่อยรอดแล้วเพื่อน ลงแรงนี่มันโหดจริงๆหนีก่อน หนีหนี โอเค โอเคเลย ถือโอกาสไป regroup เลยนะ <laughs> อืมดูมันไล่ต่อยดิ โอเค ถอยก่อนเพื่อน
ๆโอ้ยยืนข้างกันแท้ๆลูกพี่ไม่หิวละครับ
<laughs> เออ ยืนข้างแท้ๆไม่ฮิวหรอครับ โอเคผมมาแล้ว บางทีมันฮิวไม่ทันนะเพื่อนใจเย็นใจเย็น นี่มาแล้วมาแล้วโอ้อันติสู้อีกอะ อืมเอาดิ โอ้โหไม่ไหว เออ อ่ะ มอยล่า <laughs> มายึด point ให้ เฮ้ยแต่ผมผมไม่น่าจะตามเลยนะ ไปตัวเดียวก็นี่ไง <laughs> ผมว่าแล้วไปตัวเดียวน่าจะแตก โอเคจังแก๊สถอยก่อน วิ่งหน้าเจ๋ยคนเดียวแตกแน่นอน ถอยถอย นี่เดี๋ยว <laughs> โอ้มันจะริวจินกลางวงอ่ะมันห้าวอ่ะ เออ เอ้ยอย่าไปยอมมันนี่มันดูถูกพวกเราโอเค เอ้ย เต็มหัวเลยที่โอลิซ่าบอกมา ยึด point ก่อน โอ้แตกนี่ปาปาไปปาไปปาไปโอ้ เล่นมันอย่าให้มันได้ชุบ โอ้ยดิฟก่อนดิฟก่อน ดิฟก่อน ยื้อไว้เพื่อน โอเค ยื้อไว้มาแล้ว <laughs> โอ้ยยังได้ยังได้ โอลิซ่ามาเติมทันพอดีนะเพื่อน เฮ้ยข้างในข้างในโอเค ลูซิโอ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  โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ปายังไงให้โดนวะ ดุดุตานี้ดุ โอ้โหมันเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์คืนว่ะ จะเป็นเหมือนเกมเมื่อกี้ไหมเพื่อนเก้าเก้าแล้วเรากลับมาหนึ่งร้อยอะไรเงี้ย <laughs> เอาคืนมันหน่อย ฮิวไหมครับ ฮิวก่อน ไม่ไหวถอยมาเพื่อนโอ้แตก ผมไม่ทันจริงๆเฮ้ยมันกดอันติมาแล้วอะ ยังไง ยังไงก็ต้องสวนไปสวนไปดิ ฮิวก่อนกดอันติฮิวเพื่อนมา เรามีอยู่แค่สองคนสามคน
ฮิวฮิวฮิว
โอเคโอ้โห ขอโทษทีเพื่อนมองไม่เห็น ผมโฟกัสข้างหน้าอยู่ แม็กคี คาเซนดี้คาเซนดี้ ไปช่วยก่อน
Gained new champions.
ล่อมันมันชุบมันเกิดแล้วโอ้ฮันโซอ่ะ มาดิมาดิ สำนักเดียวกันปะ ล่อมันเพื่อนล่อมัน อึ๊บโอ้ย เฮ้ยยังได้อยู่วะ ยังได้ยังได้ มีหวังนะเกมนี้มีหวังชนะ มา เดี๋ยวไปดัน เดี๋ยวไปดันกับเพื่อน โอ้เกนจิมาละ ถอยก่อนเลย เรียบร้อย ถอยก่อน รักษา position ไว้ยื้อไว้โอลิซ่า ปาไป ปาขวดไป นี่ ยื้อไว้ยื้อไว้ หือหือ โอเคช่วยเป็นกำลังใจให้นะทางนู้น ทางนี้ผมขอดูแลคาเซนดี้ก่อน เอ้ย เฮ้ยชนะเฉยเลยว่ะเพื่อน สุดยอดไปเลย good job good job อืม เสมอ หนึ่งหนึ่งนะตอนนี้ two one ไปโลด เพราะเต่ามายาเพื่อนเรานี้ damage แปดพันเลยนะเพื่อน damage ถือว่าเยอะเลย จัดจ้าน heal ก็เยอะ damage ก็เยอะ ผมผมอยากให้มี support แบบนี้อยู่กับผมทุกเกมเลยนะ <laughs> ผมจะได้แบบแบ่งเบาหน่อย โอเคฮิวไว้ก่อน เรามีอยู่สองคนดูแลกันและกันนะชาว support โอเค ผม heal ฝั่งนี้เอง heal ไปครับ หน้าที่มีแค่ heal เกนจิมา โอเกนจิจะมาล้วงว่ะ โอ้เรียบร้อย มันจะเอาจนได้นะ <laughs> ผมหนีแล้วมันยังไล่เอาผมอะ รอแป๊บเพื่อนกำลังไป กด shift ค้างกันตอนนี้ ปาบปาบเข้าไป
I've got you.
ปาขวดใส่ โหดูเกนจิ ดูดูความห้าวของมันดิเพื่อน <laughs> ทีมมาอยู่สามตัวมันกระโดดปาดเข้ามาเลยนะ ดันไป กด ulti ไปแล้ว ใส่ไปใส่ไปตีเลย หือหือ หือหือหือโอเค เฮ้ยโซเจน ulti ว่ะ ยังไงยังไงฮิวก่อน ฮิวเพื่อนก่อน ผมมันกด ulti สวนมันสวนผมหลบก่อนมันจะเอาผมเนี่ยนี่ ยังรอดยังรอดอยู่ โอเคขอบคุณเพื่อนไปล่อมันโซเจนโซเจน พี่โอริสาโซเจน ulti ไปเลย หือหือ เฮ้ยมันสู้มันสู้ฆ่ามันก่อน โอ้โห นัวกัน นัวกันมันมากตานี้ จังแก๊สเสริมทัพ โอเค
Eh, we've got this.
รอแป๊บเพื่อน เรายังได้ point อยู่นะอันนี้โอเคเลย โอเคมาช่วยละโอ้โอ้เพื่อนทำไมทำกันอย่างนี้กูไป <laughs> เกือบเกือบ เออเข้าไปจะไปช่วยเพื่อนนะเพื่อนหนีเฉยเลยโดนทิ้งไว้กลางทาง เดี๋ยวก่อน เกนจิมันตายแล้วเข้าเลยไหม โอเค ไปเลยไปเลย พี่เต่ากดอันติให้ละ โอเคปาไป ปาไปด้านหลังด้านหลังคิวก่อน โอ้โหไงล่ะ โดนวิชามีดบินของโคโนฮะไป โอเคผมหา position ยืนก่อน เออตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ work อยู่ work อยู่ อืม เพื่อนเดินไปหน้าละ ต้องตามไปช่วย เอ้ย ขวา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  มันเข้าขวา เราเจอตำแหน่งเราต้องเตือนเพื่อนเลยนะ เพราะว่าตำแหน่งเราจะเห็นอะไรได้กว้างที่สุด เรายืนหลังสุดไง ด้านหลังด้านหลัง โอเคปาก่อน ฮิวไป ฮิวไป ดีว่าดีว่า โอเค เราแค่ติ๊กให้เพื่อนเห็นก็ก็ success แล้วนะ บอกตำแหน่งศัตรูให้เพื่อน นี่เห็นไหมตำแหน่งเรา support อ่ะมันจะอยู่หลังสุดเนี่ยเห็นหมด ปาไปปาไป ฟาร่ามาเพื่อน ฟาร่ามา กดมัน ผมว่ามันศาสตร์ ulti แน่เลย โฟกัสมันหน่อย โฟกัสพิเศษ หือ หือ นี่ไง ulti มาละ โอ้โหยสอง ulti ทีมเราเหลือใครบ้างเนี่ย โอ้หนีก่อน มาแล้ว ยื้อไว้เพื่อน เฮ้ย เนียนเนียนก่อน เนียนก่อน มันไม่เห็น จังหวะนี้แหละ ไปไปไป ฮึดฮึดโอ้โห จะโดดออก มึงเอาเหรอ ไอ้เหี้ย <laughs> หัวบุบไปเลยจ้า โอเค จี จี ครับ โอ้ดุดุเดือดมากเกมนี้ นึกว่าจะแพ้ละ <laughs> โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ